ดีจ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอิสาน มื้อนี้สิพามาหมกปลาลูกคอกจ้า ที่เฮาได้มื้อนั้น นี่ นี่ อันนี้คือของเขา สูตร ไอ้ผักที่ใส่ของเขา นี่เฮาตำพริกก่อน พริก กระเทียม ตะไคร้ นี่ ผักนี่เฮาก็ใส่ไปเลย นี่จ้ะ ใส่ไปเลย จะมีไอ้ผักกะแยง ต้นหอม ผักชีลาว มีอีตู่ หอมใหญ่จ้ะ นี่ ใส่ไปเลย เดี๋ยวบาดนี้เฮาก็สิตำ ตำตะไคร้ กระเทียม บักพริก ใส่เครื่องเข้าไปเลย เกลือ ปลาแดกใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเฮาตำตัวนี้แล้ว บาดเฮาก็คนแล้วก็ คนแล้วก็หมกเลยจ้ะ นี่จ้ะ ไอ้พริกที่เฮาตำไว้แล้ว เฮาก็ใส่เลย ใส่แล้วก็คน คนแล้วก็ใส่ใบตองหมกเลยจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ นี่ เฮาคนเข้าผักแล้ว บาดเฮาก็หมกใส่ใบตองเลย นี่ เนี่ย เห็นบ่ หม้อเฮาก็ตั้งไว้แล้ว เบิ่งมันสิได้จักห่อจ้ะ ใบตองเฮาก็อยู่สวนเอามาไว้แล้ว เนี่ย ใบตองเฮา เดี๋ยวสิวางเบิ่งว่าสิได้จักห่อจ้ะ นี่จ้ะ ได้จักห่อ ได้ห้าห่อ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิห่อให้เบิ่ง นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปใส่หม้อเนาะ นี่หม้อเฮาตั้งไว้แล้ว จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสุก เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า จ้า นี่ปลาลูกคอก สุกแล้ว กินข้าว มา มา นี่ นี่ เห็นบ่ ห่อกับใบชะพลู จ้ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า